ควิดก็ต้องระวัง
อืม
ไข้หวัดใหญ่ก็ต้องระวัง
ครับ
มือเท้าปากสำหรับเด็กนักเรียนก็ต้องระวัง และอีกโรคหนึ่งก็คือไข้เลือดออก
หลายโรคเหลือเกิน ครับ
นะครับอันนี้ก็คือช่วงฝนตกชุกเนี่ยมันก็จะมีน้ำท่วมขัง
อืม
ก็จะทำให้ยุงลายเนี่ยเพาะพันธุ์ได้ดีขึ้น
อืม
ซึ่งยุงลายก็เป็นพาหะของโรคไข้เลือดออก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวัง คือในบริเวณบ้านของท่านเนี่ยอย่าให้มีจุดที่มันเป็นน้ำท่วมขัง
อืม
หรือว่าถ้ามันมีแล้วเราเลี่ยงไม่ได้ก็ไปขอทรายอเบตจากอนามัยเขาแจกฟรีหรือว่าไปขออสม.ก็ได้
ฟรี อืม ครับ
เอามาหยอดในแหล่งน้ำนั้นๆ
แถวแถวบ้านผมนี่คืออสมปั่นจักรยานแจกสายอาเบดทุกบ้านเลย
โอ้โหน่ารักมากเลยนะน่ารักมากนะ
อืม ครับเป็นคุณป้าสูงวัยแล้วนะแต่ว่าคุณป้าบอกเนี่ยอยากให้ได้กันเออ
ครับ เข้มแข็ง โอ้น่ารัก
กลัวเดี๋ยวจะเป็นไข้เลือดออกกัน
คือเราบางบ้านนะเกิดเจ้าของบ้านมาอยู่นะแล้วมีแหล่งน้ำนะอสมก็จะไปหยอดให้เลยนะที่เราจะเห็นภาพใช่ไหม
อืม ครับ
อะไรแบบเนี้ยน่ารักมากเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังก็อย่าให้ยุงกัดช่วงนี้ อย่าถอดเสื้อเพราะการถอดเสื้อบางทีมันก็เป็นเป้าให้ยุงมากัด
ครับ อืม ไอ้หลักอะไรนะสามเก็บป้องกันสามโรคของทาง กรมควบคุมโรคก็ยังใช้ได้อยู่ใช่ไหม
ครับผมแน่นอน
นะฮะเก็บบ้านเก็บขยะเก็บน้ำ
นี่แหละคือว่ามันจะเป็นจุดที่มันจะเพาะพันธุ์ยุงลายได้ถ้ามันมีความอับชื้นเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแล
อืม ครับ อืม ครับ
นะครับก็ระมัดระวังกันไว้สำหรับไข้เลือดออกนะครับ